สวัสดีครับ อ่าวันนี้ครับ ภารกิจครับพี่น้องภารกิจเลี้ยงงัวครับ เลี้ยงวัว นะครับ เอาหญ้าเอาอย่างไม่งัวพี่น้องนะครับ อ่า อันนี้ก็ วัวน้อย เพิ่งคลอด นะครับประมาณ อ่ายี่สิบประมาณยี่สิบสองวันครับ นี่ครับ ขวัญเยือนหรือขวัญใจพี่น้องตัวผู้ตัวเมียครับ นอนอาบแดด นอนอาบแดด ช่วงนี้พายุเข้านะครับเนาะนะครับช่วงบ่ายมื้อนี้ก็พอดีแดดออกครับ ก็เลยออกมานอนอาบแดดครับ นี่ครับ พามาเบิ่งต้น มะกรูดโบราณครับ เนี่ยต้นบักใหญ่ครับพี่น้อง ดกพร้อมนี่ครับนี่ นี่ครับนี่หน่วยมัน ลูก นะครับลูก นี่ครับ เนี่ย ลูกดกนะครับข้างบนนี่หลายครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ ดกๆเลยครับ ข้างบนกับบักหลายครับ อ่าเป็นมะกรูดที่ ผมก็บ่รู้ว่ามันจักปีแล้วครับพี่น้องแต่ว่าผมเกิดมาผมก็เห็นเลยครับ เนี่ย มันอยู่สวนนะครับเนาะ เนี่ยเกิดมาผมก็เห็นเลย อ่าจักปีก็บ่รู้กัน นี่ครับ เป็นถือว่าเป็นมะกรูดที่ อายุเยอะมากนะครับ นะครับแล้วก็ ดกพร้อมนะครับดกทุกปีนะครับเนื้อใหญ่นะครับทั้งดกทั้งใหญ่ใบก็หอมครับพี่น้องนะครับ ใบนี่หอมๆเลยครับ นะครับ ใบ หอมมากนะครับใบ เอาไว้ ใส่ตำบักหุ่งครับหอมครับ นี่ครับ คนดกคักดกแน่ นะครับ ซูมมึงจักหน่อยกันนะ นะครับ คนมีแต่ หมากครับมีแต่หน่วย นะครับ นะครับภารกิจมื้อนี้พี่น้อง ช่วง ช่วงบ่ายนะครับเนาะนะครับช่วงบ่าย ช่วงเช้าฝนตกนะครับช่วงเช้าฝนตก ช่วงบ่ายก็แดดออกพี่น้องนะครับช่วงตัวนี้กำลัง ท้องฟ้ากำลังแจ่มใสดีครับ โอเคครับพามาเบิ่งมากับต้นมะกรูดพี่น้อง